เจอผักโขมทะเลเยอะมากเลย งามมากด้วย
จ้ามากินข้าวต้มผักโขมทะเลเรานะคะ ใส่ปลาหมึก สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาที่ ป่าติดทะเลนะคะ เราก็เจอ ผักโขมฝรั่ง เป็นผักโขมทะเลจ้า ไปเก็บด้วยกันกับเราเลยจ้า
เรามาหาดูใช่ไหมคะ เราเจอ เราเจอผักโขมทะเลเยอะมากเลยงามด้วยเพื่อนๆดู เยอะแยะเลยค่ะทุกคน ขอเก็บไป ลวกแช่แข็งไว้หน่อยนะ โอ้โหยอดดูสิ อวบเลยจ้ะ วางไว้ ติดไปวางไป โอ้ยงาม งามมากเลย งามงาม มันจะแก่แล้วนะ วันนี้โชคสองชั้นเลยเรา โอ้ยมีแต่ยอดอ้วนๆน่ะทุกคน โขมทะเลโอ้ยงาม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  โอ้ยนี่เยอะเลยจ้ะ สะออนหลายเด้ นี่ยอดอ้วนอยู่นะนี่ โอ้โหเพื่อนๆ คือยอดอ้วนแท้ล่ะ นี่ ยอดอ้วนอ้วนเนี่ย นี่ มากเลยคนนี่ เราว่ามันกำลังกินเลยนะเนี่ยแบบนี้ น่าจะกินได้ ไอมันสวยนะ แล้วต้นผักโขมเนี่ยมันอร่อยดูดีมันจะมีเพี้ยกิน แต่ต้นนี้เนี่ยเราไม่รู้จักว่าต้นอะไร ไม่รู้จักจริง ก่อนที่คนจะมาเดี๋ยวเขาสงสัยว่าเราเก็บอะไรนะ เพื่อนดูดิ ยอดอ้วนอ้วน อยากให้เห็น นี่ หลังจากวันนี้เราคงคงไม่อร่อยแล้วจ้ะ นี่ยังอร่อยอยู่ เดี๋ยวเอาไปทำ ทำข้าวต้มกินก็อร่อยนะเราว่านะ ถ้าหลังจากวันนี้ไม่อร่อยแล้วเพราะว่า เพี้ยกำลังจะลง นี่ เกือบสายเกินไป นี่นะยอดอ้วนเลย ใช่ไหม นี่ยอดอ้วนเลย นี่นะยอดอ่อนๆเนี่ยนะ นี่ นี่ยังอ่อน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  ตรงนู้นเราก็ไม่ได้ไปเก็บเราไม่มีเวลาไปจ้ะ เราก็จะเอาแต่ยอดอ่อนๆนะ นั่นดูดิ เนี่ยอ่อน นี่จ้ะ ผักโขมทะเล นี่จ้า เราจะเอาอีกหน่อยหนึ่งนะ เอายอดอ้วนๆนะ นี่จ้ะ ยอดอ้วนๆ นี่ คิดว่าอ้วนแล้วนะนี่ อืม งามขนาดเลยเรา ไปลวกแช่แข็งไว้จ้า เราเป็นคนชอบกินผักอะ เอาออกมาใส่ข้าวต้มก็ได้จ้ะ เดี๋ยวยังไงเอาออกมาใส่ข้าวต้มมามาปั่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะผักโขมมันมีประโยชน์นะ นี่ ยอดกำลังกินเลย เห็นไหมคะ งามเยอะแยะเลยนี่ โอ้โหเยอะมาก กับวิวทะเลเลยจ้ะนี่ เก็บพร้อมวิวทะเลเลย อืม นี่จ้ะ ซัว นี่อีกยอดอ้วนนี่ยอดอ้วนๆเพื่อน กลัวตกลงไปในทะเลนะ เอื้อมมากเลยนี่ พอแล้ว <laughs> ก่อนที่มันจะเป็นเพี้ย เป็นเพี้ยแล้วกินไม่ได้แล้วจ้ะนี่กำลังกินเลยพอแล้วจ้ะ ด้านล่างเลยทุกคน นี่หลังจากวันนี้ไปแล้วคงไม่อร่อยแล้วจ้ะ เอายอดอ่อนๆ ไปแช่แข็งไว้จ้ะ นี่จ้าทุกคนติดทะเลเลยผักโขมทะเล นี่ นี่จ้า นี่ อ่อนๆเลย นี่ติดน้ำนี่อ่อนมากเลยจ้ะ อุ้ยนี่ อ่อนมากเลย เนี่ยอยากให้มาเก็บด้วยกัน <laughs> ตื่นเต้นไหม <laughs> ติดทะเล <laughs> นี่ โอ้อ่อนๆเลยจ้ะ ยอดอ่อนๆเลย นี่จ้า เกือบจะแก่ไปแล้ว ถ้าออกดอกแล้วจบเลย แม่อร่อยแล้วจ้า อืม นี่ กึบกึบเลยจ้ะ อืม อืม ดูเลย มียอดอ่อนๆตรงนี้ นี่ นี่ อ๊อฟ นี่ เยอะเลยทีนี้เรา ไปเพื่อนๆ เดินกลับ อุ๊ย เจอน้ำ
จ้าเราไปเก็บมาที่ ทะเลนะ เราก็ไปดูบลูเบอรี่ใช่ไหมคะ เราก็ได้ผักโขมมาด้วยจ้ะ มีอีกเยอะเลย แต่ว่าเราเอามาเท่านี้จ้ะ ก็เดี๋ยวว่าจะลวกจิ้มน้ำพริก แล้วก็ลวกแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็จะทำข้าวต้มกุ้งใส่ผักโขมกินสักหม้อนึง ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า เราก็ยังคงเป็นคนชอบเข้าป่าแล้วก็เลาะหาของฟรีกินค่ะ <laughs> ขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า Thanks for watching. Bye bye. ต้มไก่ปลาหมึกจ้า จ้ะ เราก็จะใส่ผัก ผักโขมแล้วจ้านี่ ล้างอย่างดีเลย ค่ะ ใส่ผักโขมจ้า ของชอบของชอบไก่ปลาหมึกแห้งนะคะ แล้วก็ผักโขมเราก็เสร็จแล้วจ้า อาหารทานง่ายจ้า มีประโยชน์ สบายท้องดีจ้า จ้า มากินข้าวต้มผักโขมทะเลเรานะคะ ใส่ปลาหมึกแห้งแล้วก็ ไก่จ้า กินง่ายๆจ้ะ สบายท้องดีแบบนี้จ้ะ กินเผ็ดบ้าง สลับจืดบ้างจ้า ผัดผักโขมใส่ไก่นะคะ ใส่อกไก่จ้า ทานด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วจ้า